อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ
ผู้ชมครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเราติดตามนะครับเรื่องของการรักษาซึ่งดีครับเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเฮาน้องเก๋ไก่ซ้ำเตื้อถ้าถ้าบ่เมื่อยบ่ไข้บ่ฮู้ว่าจะไปรักษาโรคจะได้บ่สนใจหรอ
แม่นเจ้า เจ้า
แต่วันนี้ต้องสนใจครับเพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่องสิทธิ์ของหมู่เฮาโดยเฉพาะหลายคนที่กำบัตรสามสิบบาทรักษากู้โรคบ่เดียวเปิ้นทันสมัยเนอ กำบัตรประชาชนใบเดียวก็ไปรักษากู้หงยาได้
เจ้า
วันนี้บ่ได้เฉพาะกู้หงยาแหม
แม่น
คลินิกเอกชน
ถูกต้อง
เปิ้ลก็จะให้บริการดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ววันนี้รายการของเฮาครับได้เจอทางด้านของผู้อำนวยการกลุ่มสปสชเขตหนึ่งเจียงใหม่นะครับมาอู้มาจากกับหมู่เฮาทันตแพทย์หญิงปาริชาติลุยทา
ถูกต้องเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
<laughs> ใครฮู้เลยเจ้าว่ากำว่า สามสิบ บาทรักษากุฏิโดยบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ย อยากจะให้อธิบายให้เข้าใจ ให้รายละเอียดสักหน่อยได้ก็เจ้า
จากเดิมมันเป็นชื่อเดิมค่ะ ชื่อเดิมตั้งแต่ที่เรามีพรบพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
เจ้า
นโยบายตอนแรกออกมาว่า มันมีกลุ่มนักวิชาการทำการศึกษาแล้วพบว่าจะเป็นไปได้ไหม ถ้าพี่น้องคนไทยทั้งประเทศจะมี ระบบหลักประกันที่ดูแลเรื่องสุขภาพ และจะต้องใช้เงินเท่าไหร่
อ่า
ก็มีคนที่เขาลองไปศึกษานะคะ อย่างเช่นอยุธยาโมเดล หรืออีกหลาย ๆ ที่ในประเทศไทย แล้วก็ลองให้ประชาชนในสมัยนั้นที่ยังไม่มีระบบหลักประกันอะไรดูแลเลยเนี่ย ร่วมจ่ายครั้งละ สามสิบ บาท แล้วพบว่าเป็นไปได้
อื
พบว่าเป็นไปได้
ม
เพราะเป็น เพราะเป็นการ ใช้วิธีการเฉลี่ยจากการรักษาโรคง่ายโรคยาก
เจ้า
นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นชื่อเดิมติดกลับมา แล้วก็นี่ในครั้งแรกที่ ที่เรา ดำเนินการเรื่องนโยบาย สามสิบ บาทเนี่ย จากเดิมเราใช้วิธีการให้ งบประมาณไปยังโรงพยาบาลประจำพื้นที่นะคะ
เจ้า
โรงพยาบาลเปิ้ลก็จะมีประชาชนที่ดูแล แล้วก็จะได้ค่าหัวไปดูแลไป
อืม
ในระยะแรกนั้นน่ะ ยัง ยังมีความยากลำบากในการเปลี่ยนที่ในการรักษา
เจ้า
แต่ปรากฏว่าในความเป็นจริงแล้วประชาชนเปิ้ลเดินทางไปมาตลอด ไปทำงานที่นู่นที่นี่ไม่ได้อยู่บ้านตัวเก่าถูกไหมคะเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ยังคง คงติดอยู่ใน ในส่วนนี้ว่าจะทำอย่างไรที่นโยบายนี้จะสามารถไปสู่คำว่ารักษาทุกที่
อ๋
อื
อ่า และ
อ
ม
และณปัจจุบันเนี้ยนโยบายก็ทำสำเร็จละ
ครับ
เจ้า
ด้วยการจัดการเรื่องของงบประมาณ คือ
เจ้า
อืม
หมายความว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพเนี่ยเราทำหน้าที่ในการดูแลระบบบริหารเงินกองทุนให้มันพอ
ครับ
เจ้า
ค่ะ คราวนี้ก็ไปคิดวิธีการว่าจะทำอย่างไรถ้าหากว่าจะต้องมีการไปรักษาโดย โดยข้ามจากโรงพยาบาลประจำของตัวเองไป คราวนี้ระบบของการจ่ายมันโอเคละ
เจ้า อื
ครับ
มันก็เลยแมทกันกับนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันว่างั้นเราลองรักษาทุกที่ด้วยไหม และจากเดิมถ้าทุกท่านจะเห็นเรามีบัตรทองเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
คู่กับบัตรประชาชนใช่ไหมคะ
เจ้า
คราวนี้เทคโนโลยีไปแล้วอะ
อื ม
smart card chip card ทุกอย่างมีข้อมูลเราหมด
เจ้า
ครับ
งั้นเราไม่ต้องใช้บัตรตัวนี้ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ไปไหนราชการตัวนี้เราก็ใช้บัตรประชาชนใบ
เจ้า
ครับ
เดียวใช่ไหม
แม่น
match กัน
อืม
ก็เป็นรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวไหม
อ้อ อ้อ
ณวันนี้ หกมีนาคมเนี่ยนะครับ
เจ้า
เฮาฮักษา สามสิบ บาท ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว
ค่ะ
และทุกโรงพยาบาล
ทุกโรงพยาบาลที่เข้าร่วมเป็นหน่วยบริการ
อา
ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็มีทั้งรัฐและเอกชน
อืม
อ๋อ มีเอกชนที่เข้าร่วมด้วย
อ๋อ
โรงพยาบาลเอกชนก็มีเฉพาะโรค
อ๋อ อ๋อ
ถ้าหากว่าท่านมีศักยภาพพอ
เจ้า
เช่นศูนย์หัวใจบางโรงพยาบาลท่านก็สนใจจะร่วมเป็นหน่วยบริการ
ครับ อื ม อืม
เปิ้นก็ฮับเหมือนกันกะเจ้าโรคหัวใจนี่นะอืม
ค่ะเราเราก็เราก็ซื้อบริการท่านเป็นเป็นรายโรคไป
เจ้
อ๋
แต่อย่างไร
า
อ
ก็ตามโรคทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้โรงพยาบาลรัฐก็รับดูแลหลักอยู่
ครับ
เจ้าโดยส่วนใหญ่
เพราะว่า
ค่ะ
โฮงยารัฐหลายตี้ก็เป็นโรงเรียนแพทย์นะครับ
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
อืม
โฮงยานครพิงค์เป็นโฮงยาประจำจังหวัดนะ
แม่น
ค่ะ
ครับ ที่ดูแลพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดเชียงใหม่
เจ้า
ใช่
และโรงพยาบาลนครพิงค์ก็เป็นโรงเรียนแพทย์ด้วยเพราะ
โรงเรียนแพทย์ด้วย
แม่น
ฉะนั้นแล้วการเรียนการสอนโรคต่างๆเนี่ยนักหลายเลยนะครับ
เจ้า
ประสบการณ์เยอะค่ะ
มาก
เอ่อ เพราะ
อืม
<chuckles>
ฉะนั้นแล้ววันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับท่านผู้ชม เราไปแอวในพื้นที่ทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะถ้าไปแอวตั้งใต้คนไทย ช่วง ช่วงนี้คนทางเหนือจะแอวลงใต้นักนะครับ
แม่นเจ้า
ไปกินอาหารทะเลลุตอง
อืม
ไปเข้าโรงยาได้เลย
ได้
เอ
อืม ด้วย
ได้
อ
บัตรประชาชนใบเดียวอืม
ใบเดียวค่ะ
ครับ
เจ้า อันนี้ถ้าตะเกียถามถึงเรื่องว่าคนเหนือไปแอ่วตังคนภาคใต้ กำนี้ใครฮู้แล้วเจ้าว่าคุณสมบัติของคนตีจะต้องใจสิทธิ์บัตร สามสิบ บาทรักษากุตีได้เนี่ย จะต้องมีอะหยังพอง เงื่อนไขเป็นอะหยังพอง
อันดับแรกเลยเป็นคนไทยนะคะเป็นคนไทยอันดับที่สองก็คือท่านมีเลขสิบสามหลัก
เจ้า อืม บัตร
มีบัตร
อืม
ประชาชน
ประชาชนไม่เฉพาะมีบัตรประชาชนนะถ้าท่านมีเลขสิบสามหลักอายุต่ำกว่าเจ็ดปีท่านก็มีสิทธิ์ในหลักประกันนี้
เจ้า อืมเจ้า
ถูกไหมคะ ต้องต้องเป็นคนไทยและมีเลขสิบสามหลักและอันดับที่สองก็คือว่าท่านจะมีสิทธิ์บัตรทองเนี่ยก็คือท่านไม่มีสิทธิ์ในสิทธิ์หลักใดๆของประเทศตอนนี้เรามีสิทธิ์หลักของประเทศอยู่สามสิทธิ์
อืม เจ้า
สิทธิ์แรกคือสิทธิ์ข้าราชการเบิกได้จ่ายตรงนะคะ
ครับ ครับ
สิทธิ์ที่สองคือประกันสังคม
เจ้า
อืม
สิทธิ์ที่สามคือบัตรทอง
ครับ
ค่ะ
เจ้า
ก็คือสอง สองกลุ่มเนี้ยถ้าถ้าท่านมีสิทธิ์หลักเราเรียกว่าสิทธิ์หลักของประเทศอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
คนที่เหลือเนี่ยถ้ายังไม่ได้อยู่ในสองสิทธิ์เนี้ย
ครับ
ท่านจะมีสิทธิ์ที่จะใช้บัตรทอง
ครับ
อื
ง่ายๆเลย
ม
คนไทยทุกคนมีสิทธิ์เรื่องการพยาบาลนะครับจะมีสาม
ใช่ค่ะ
สิทธิ์ด้วยกัน เพราะนั้นวันนี้ถ้าคุณผู้ชมบ่ได้อยู่ในประกันสังคม
เจ้า
ไม่ได้เบิกตรง ท่านมี สามสิบ บาททุกคนที่เป็นคนไทย
ที่เป็นคนไทยค่ะใช่
อ่า
เจ้าอืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาล
ครับ
เจ้า
ผู้ที่ไม่อยู่ในสองสิทธิ์หลักเนี่ยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติดูแล
อื
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค ตอนนี้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติดูแลทุกคนที่เป็นคนไทย
อื
อืม
ม มันมีแยกออกมาแหมกำหนึ่ง
ครับ
ใช่ค่ะ แยกด้วยเรื่องกองทุน
อ๋
อ่า
เป็นกองทุนรักษา
อ
ครับ
กองทุนส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค
เจ้
อืม
กองทุนฟื้นฟูสภาพ
า อ๋อ
ครับ ง่ายๆเลยคนไทยทุกคนที่เป็นคนไทยมีสิทธิ์ทุกคน
มีสิทธิ์
นะครับ แต่ว่าสิทธิ์อย่างก็ต้องไปถามตัวเก่านะครับแต่ถ้าบางคนที่เป็นประกันสังคมแล้วไปรับราชการสิทธิ์ท่านก็จะถูกตัดไปเลย
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งคนจะไม่มีโอกาสได้มีสามสิทธิ์และสองสิทธิ์
อืม
ถูกค่ะ
ทุกคนหนึ่งสิทธิ์นะครับในการรักษาเนาะนะครับ
เจ้า
นอกจากการให้บริการในส่วนของรัฐแล้วนะครับ ในโรงยารัฐต่างๆ ณ วันนี้เราขยายความร่วมมือไปยังสถานเอกชน ทั้งคลินิกเอกชนตยคลินิกชุมชนตยนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่าไปโรงยารัฐประจำจังหวัดโอ้คนมันนักมันหลายเราก็อยากจะบริการนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็คือว่าให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงการรักษาให้ง่ายที่สุดนะครับ วันนี้เราก็มีการเพิ่มบริการคลินิกเอกชนแหมขึ้นมา
ใช่ค่ะ
นะครับคำว่าคลินิกเอกชนหลายคนมันแปลงนะครับเรามีบริการอย่างไรตอนนี้ครับ
อ่า เราก็จะซื้อบริการท่านเป็นเฉพาะที่เจ็บป่วยเล็กน้อยนะคะ
อา
ที่เราจะเชื่อว่าให้ลดความแออัดของโรงพยาบาลรัฐไปเพื่อให้ท่านดูแลโรคยากๆขึ้น เอายกตัวอย่างอันแรกไปทีละอันเลยดีไหมคะ
ครับครับ
แน่
อันแรกก็คือร้านยา ร้านยาชุมชนอบอุ่นเนี่ย
อา
ร้านยาเนี่ยเปิ้ลก็จะสามารถที่จะดูแลบำบัดอาการที่เจ็บป่วยเล็กน้อย สามสิบสอง กลุ่มอาการ
เจ้า
อืม
ซึ่งซึ่งเป็นกลุ่มอาการที่ส่วนใหญ่
อือฮึ
พี่น้องประชาชนเปิ้ลไปหาซื้อหยูกซื้อยารักษาตัวเองอยู่แล้ว
เจ้า
เราก็เลยมาคิดว่าอ้าวก็ในเมื่อเรามีบัตรทองที่จะดูแลประชาชน ทำไมเราไม่เข้าไปดูแลตรงนี้ด้วยเลย เพราะเอาจริงๆเนี่ยพวกเราก็ไปหาซื้อยาใช้กันเองอยู่แล้ว
เจ้า
อืม
อะไรบ้างที่เป็นการเจ็บป่วยเล็กน้อย สามสิบสอง กลุ่มอาการก็อย่างเช่น เวียนหัวปวดหัวเป็น
เออ
เจ้าอืม
ไข้ใช่ไหมคะ แต่จะดีไหมถ้าหากว่าเราไปแพ็คความร่วมมือระหว่างรัฐร่วมเอกชนท่านไปที่คลินิกหรือร้านยา
ครับ
อืม
แล้วเภสัชกรท่านถามมีไข้มากี่วันมีอาการเป็นอย่างไรแล้วก็ช่วยประเมินอาการว่าลักษณะแบบนี้สมควรที่จะบำบัดด้วยยาเบื้องต้นได้หรือควรจะไปโรงพยาบาลเราก็มีที่ปรึกษาที่ร้านยาอีก
เจ้า อ๋อ
หนึ่งคน
เจ้า
อื
อันนี้ก็คือภายใต้จื่อร้านยาชุมชนอบอุ่น
ม
อบอุ่น
เปิ้นจะมีโลโก้ มีอะหยังฮื้อหันเลยว่าอันเนี้ยอยู่ในเครือข่าย
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของ สปสช
นี่แหละครับ
อ้อมีหลายโรคนะ
เนาะแต่ถ้าดูดูจากอาการตึงสามสิบสองโรคคุณผู้ชมพอกอยไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับสามสิบสองโรคเนี่ยพอตะกี้ท่านบอกว่าลดความแออัดในโรงยาแล้วก็ทำให้โรงยาได้รักษาผู้ป่วยที่วิกฤตแต่แต่
เจ้า
ค่ะ
เจ้า
พอดูจากอาการที่ที่เราจะไปร้านขายยาเนี่ย เป็นอันแต่แต่ครับซ้ำเติมหมอกเมาหัว
อืม
เนาะเมารถเมาเฮือ
เจ้า
บางทีอาจจะบ่ต้องจำเป็นไปโรงยาเพราะว่าคุณหมอจะได้รักษาโรคที่หนักๆเนาะ
อ่
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
า
ดีขนาดเลยครับติดเชื้อโควิดอาการทางสายตาเอ่อ
อาการตั้งหูก็มีนะ
หันก็ อ่า
เอ อ นะเจ้า
มีสุมาตะครับมีแผ่วปัสสาวะแสบขัด
อืม
อ่านะครับแสดงว่าเภสัชกรก็สามารถดูได้แต่บางคนอาจจะอาจจะเลือกเข้าไปแหมก็ไปหาคุณหมอที่คลินิกได้เหมือนกัน
อืม น่ะ
ได้ค่ะ
เจ้
อืม
มีคลินิกเวชกรรมที่เข้าร่วมเป็นหน่วยบริการเราด้วย
า
อ่า
อืม นอกเหนือจากเป็นร้านยาชุมชนอบอุ่นแล้ว เรายังต่อเนื่องมาแหมเป็นคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นตัวกะเจ้า
อา ใช่ค่ะ คลินิกพยาบาล
อันนี้ มีรายละเอียดจะไดพ่องเจ้า
คืออย่างงี้เราพบว่าคลินิกที่สำคัญ ๆ ส่วนใหญ่จะกองอยู่ที่อำเภอเมือง หรือหรือไม่ก็กองข้าง
อืม
ๆ ตลาด
เจ้
ใช่ไหมคะ
ครับ
า
แต่คลินิกพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ลึกในระดับหมู่บ้าน
อื
อืม อืมอืม
ม
อา เราเพิ่มความสะดวกให้ประชาชนอีกว่า
อืม
เป็นไปได้ไหมที่เราจะชวนคลินิกพยาบาล พยาบาลทั้งหลายมาร่วม
ครับ
ท่านก็จะสามารถที่จะรักษาโรคเบื้องต้นได้ เพราะตอนนี้พยาบาลเพิ่งก็จะมีหลักสูตรค่ะ
เจ้า
อืม
อืม
พยาบาลเวชปฏิบัติ
เจ้า
สามารถรักษาโรคเบื้องต้นได้นะคะคล้ายๆกับเวลาเราไปร้านยา
อืม
ท่านสามารถจ่ายยาให้เรา แล้วก็ดูแลอาการได้ ซ้ำดี เพราะว่าส่วนใหญ่พยาบาลจะอยู่ในหมู่บ้าน
เจ้า
ถ้าหากว่าใช้ยาตรงนี้แล้วบดีขึ้น
อืม
เปิ้ลก็จะมาเอิ้นกันละ เออ ทำยังไงดีก็แนะนำให้ไปโรงพยาบาลต่อได้ เพราะสิทธิ์หลักเรายังมีนะคะ นอกจากนั้นคลินิกพยาบาลท่านยังสามารถที่จะทำแผล
อืม
ส่วนใหญ่เวลาเราตกรถมีแผลอะไรเวลาไปที่พี่ฉุกเฉิน
อืม เจ้า
เย็บผงเย็บแผลแล้วเนี่ยโรงพยาบาลจะแนะนำให้ไปล้างแผลทุกวันถูกไหมคะ
แม่นเจ้า
อ่าก็เป็นภาระอยู่เหมือนกันนะถ้าบ้านอยู่ไกลใช่ไปที่คลินิกพยาบาลได้ล้างแผลได้ทุกวัน
บ่ต้องไปโรงบาลเจ้า อ๋อ เจ้า
เราก็เราก็ตามจ่าย
อ๋
อื
ใช้
อ
ม
กระบวนการของการตามจ่าย
เจ้า
เพื่อให้ทั้งคลินิกอยู่ได้ประชาชนได้ประโยชน์
อ่า ก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนตัว
ค่ะใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นยังมีคลินิกเทคนิค เอ่อคลินิกกายภาพบำบัดชุมชนอบอุ่น
การ
ที่เป็นเฉพาะทางไปแหม
เช่าใช่
ขยายความหน่อยได้ก็เจ้า
คือกายภาพท่านตอนนี้ท่านมีบทบาทอย่างยิ่งในการดูแลสี่กลุ่มโรคค่ะ เรื่องของโรคโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคส
เจ้า
ครับ
โตรกพี่ๆน่าจะเคย
เจ้า
อืมๆ
ได้ยิน
ครับ
อ่าเวลาที่หลอดเลือดตีบหลอดเลือดแตกแล้วเนี่ยมันจะมีความสามารถในการเคลื่อนเคลื่อนไหวได้น้อยลง
เจ้า
ถ้าเป็นแรกๆเลยแทบจะต้องนอนอยู่ที่เตียง
อื ม
กายภาพบำบัดมีมีบทบาทตรงนี้สูงมาก ถ้าหากว่าคนไข้ได้รับการบำบัดกล้ามเนื้อ หรือว่าเส้นประสาทเองภายในหกเดือนแรก
อ๋อ เจ้า
หลังจากที่มีอาการเหล่านี้ค่ะ เขาจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้
เจ้า อื
แล้วแล้วบางทีถ้าหาก
ม
สามารถที่จะบำบัดได้ ตอนนี้มาตรฐานอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งภายใน หก เดือน
เจ้า
ถ้าบำบัดต่อเนื่อง กายภาพต่อเนื่องเนี่ย บางทีเขาฟื้นตัวขึ้นมาทำงานทำ
อ๋
อืม
อะไรได้โดยไม่ต้อง
อ
เดือดร้อนกับญาติพี่น้องเลย
เจ้าหมายถึงว่าการรักษาสิทธิ์ที่จะต้องไปกายภาพบำบัดชุมชนอบอุ่นเนี่ย
ค่ะ
คลินิกตรงเนี้ยคือจะดูแลครอบคลุมหลังจากที่ออกจากโรงยามา
ใช่ค่ะ
แล้วนับระยะเวลานั่นไปหกเดือน
หกเดือน
อืม
อ๋อ ก็หนักอยู่นะเป็นเกิ้งปีเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วแต่การฟื้นตัว
อืม เจ้า
บางคน เอ่อ อย่างบางคนท่านเป็นโรคไขสันหลัง หรือว่าสมองได้รับการอักเสบจากอุบัติเหตุจากอะไร ถ้าเป็นเด็กๆหน่อยก็จะฟื้นตัวเร็ว
เจ้า เจ้า
อาจจะไม่ถึง
อืม
ยี่สิบครั้ง
อันนี้กำลังมาฮู้ว่าเปิ่นมีแบบครอบคลุมตัวสำหรับ สามสิบ บาท
ใช่ค่ะ
รักษาได้กู้ตีรวมไปถึง
และแล้วพิเศษกว่านั้น
เจ้า
กรณีที่คนไข้ไม่สามารถมาที่คลินิก
เจ้า
กายภาพได้ เราก็จ่ายค่าเดินทางให้นักกายภาพบำบัดท่านไปที่บ้าน
อืม
ไปหาที่บ้านนำกำ
อ๋อ
ใช่
โอ้
เออ
อืม
โดดี
ใช่ นักกายภาพไปหาที่บ้านแล้วเนี่ยนะครับ
เจ้า
ตอนนี้คุณผู้ชมครับ ถ้าไปโฮงยาที่เป็นโฮงยา โฮงยารัฐนะครับ เอาง่ายๆสุดเลยโฮงยารัฐเนี่ย
เจ้า
มีบริการส่งยาถึงบ้าน แล้วกองทุนนี่ไปจ่ายให้
ใช่ ใช่
อ๋อ
น้องเก๋ไก่ไปเอาง่ายนะครับ ประเดี๋ยวเนี่ยไปโฮงยาปัง้แงะ
โอ
โฮงยานครพิงค์เนี่ย
เจ้า
ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ไปห้องจ่ายยา บ่ต้องรอยา
อืม
ไปรอยาอยู่บ้านเลยนะ
เจ้า
เปิ้ลมีคนไปจ่ายยาให้ถึงบ้าน เอายาไปส่งให้ถึงปากประตูบ้าน
โอ้
แล้วก็กองทุนนี้เข้าไปจ่าย
ใช่ค่ะ
ให้นะครับโอ้โห
โอ้สุดยอดเลยนะเจ้า รวมถึงคลินิกเทคนิคการแพทย์ชุมชนอบอุ่นนี่รายละเอียดเป็นอย่างของนะเจ้า
อืม เทคนิคการแพทย์ท่าน ท่านจะช่วยดูแลกรณีที่จะต้องเจาะเลือดตรวจ ยี่สิบสอง รายการ ซึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายการที่จะต้องตรวจประจำปี
อืม
ของผู้ที่เป็นโรคเรื้อรัง เช่นเบาหวานความดันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่คลินิกกายภาพนั้นเนี่ยเขาจะต้องแพ็ค
ครับ
แพ็คเป็นทีม ลูกข่ายแม่ข่ายกับโรงพยาบาลที่ดูแลประจำกับคนไข้นั้นก่อน
อืม
เจ้า
ค่ะ แล้วก็แล้วก็จะมีใบนัด
ครับ
อ่าสมมุติว่าเรามาหาคุณหมอด้วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ย
ครับ
คุณหมอก็จะบอกว่าอีกสักเดือนหน้าเจอกันอีกทีนะ วันที่เท่านี้เท่านี้
ครับ
เจ้า
กำลังจะครบรอบการตรวจประจำปีละ ว่าถ้าเรารักษากันมาหนึ่งปีเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ย
ครับ
เจ้า
คนไข้มีสิทธิ์ที่จะไปตรวจแลบพวกนี้ก่อนที่จะมาพบแพทย์ในวันนัดครั้งนั้น
อืม
ครับ
จะมี จะต้องมีสำคัญคือจะต้องมีใบสั่งแพทย์ก่อน
ครับ
เจ้า
หลังจากนั้นคนไข้ก็ไปตรวจแลบแล้วก็กลับบ้าน
อืม ๆ
แลบเนี่ยผลแลบจะออกเดินทางมาตามสายแลน
อืม
ครับ
ระบบดิจิตอลส่งไปที่โรงพยาบาล
เจ้า
รอวันที่คนไข้ไปพบแพทย์
อ
อื
ื
ม
แพทย์ก็สามารถที่จะลิงก์ดูผลจากตรงนี้ได้
ม เจ้
ครับ
อ่าแล้วก็มากไปกว่านั้น
า
รักษากันแล้วมีการเปลี่ยนยาหรือว่าเป็นยาเดิม สามารถที่จะแจ้งแพทย์และห้องยาว่าขอรับยาที่บ้าน หลังจากพบ
อืม
อืม
แพทย์ในวันนั้นก็กลับบ้านได้เลย
โอ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ
้
มันยังมาสะดวกขึ้นขนาดนี้
ก่อนนั่นนะ
อืม
นะครับ มีคลินิก
นี่
เอ่อ เทคนิคการแพทย์กายภาพโดย สำคัญสุดครับคุณผู้ชมครับ หัตถกรรมชุมชนอบอุ่น <chuckles> คลินิกเขี้ยว
อ่าทันตกรรม
<chuckles> เออ
<laughs> รู้สึกว่า
อืม
หัตถกรรม
มีมีมีเพิ่มมาตัวมันก็เจ้าสำหรับปีนี้
<chuckles>
ใช่ค่ะ
เจ้า
อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ต่างชาติก็ Amazing กับประเทศไทยมาก
ครับ
เอ่อหลักประกันของเราเนี่ยดูแลถึงถึงฟันซึ่งซึ่งต้องเรียกว่าเป็นการรักษาค่าใช้จ่ายสูง
ครับ
เจ้า
แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าคนไทยคนไทยท่านพรีเมียมอะเมื่อก่อนเราเรียกว่าบัตรทองนี่คือ
เออ
เราให้ความสำคัญของคนไทยนะ
เจ้า
ครับ
ตอนนี้เราก็ได้รับโอกาสอันดีมากเลยที่คลินิกทันตกรรมโดยการแนะนำของทันตแพทยสภาเนี่ยท่านมาร่วมกับเราคราวนี้ด้วยความที่เป็นคลินิกใกล้บ้านใกล้ใจปฐมภูมิ
อืม
เจ้า
เนี่ยท่านจะช่วยเรารักษากรณีเช่นอุดฟันขูดหินปูน
อืม เจ้า
ถอนฟันที่ที่จะไม่ต้องไปออกันแล้วก็รอคิวยาวอะค่ะ
เจ้า
แต่ถ้าหากยากกว่านี้โรงพยาบาลท่านจะรับดูแลอยู่
อืมเจ้าตีเคสตียากขึ้นเนี่ยเจ้า
อืม โอ้โฮ
มีอย่างพองเจ้าอืม
นักหลายเลยนะครับทั้งทำเขี้ยว เวชกรรมชุมชน แพทย์แผนไทยยังมีเลย
แพทย์แผนไทยก็ม
แม่นแพทย์แผนไทยแพีทย์แผนไทยตีว่าหนวดประคบไอ้อย่างมูนี่ตัวเนี่ยนะกะเจ้า
เออ
ใช่ค่ะแต่เดิมเนี่ยเราเราเห็นว่าท่านแพทย์แผนไทยเนี่ยนักการแพทย์แผนไทยท่านสามารถที่จะช่วยเราบำบัดกรณีสโตรกกรณีอะไรได้
โอ้ เจ้า
อืม ๆ ๆ ครับ
อ่าช่วยเหลือนักกายภาพบำบัดเพราะบางคนลางเนื้อชอบลางยาเนาะ
อืม
ครับ
คนไข้บางคนเปิ้นกระถูกกับบางอย่าง
อ่า
อืม
เปิ้นถูกกับการนวดอ่า
อ่า
ครับ
กับกล้ามเนื้อท่านก็จะฟื้นตัวขึ้นมาดีได้นะแต่ตอนนี้ของคลินิกแพทย์แผนไทยเนี่ยท่านท่านมีมากกว่านั้นแล้วท่านสามารถเราสามารถที่จะไปนวดอบประคบที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโรคสโตรก
เจ้า อ๋อ
ครับ
เจ้า แพทย์แผนไทยนี่ครอบคลุมสำหรับหญิงหลังคลอดตัวกะ
<clears throat>
ด้วยค่ะ
เจ้าโอ้ตัวกะ
ด้วยค่ะ
สามสิบบาทเนี่ย
อืม
ใช
นะ
่
โอ้ ถ้าไปคลินิกตั้งนอกแปลงเนอะ
ครับ
อ่า
เออนะเจ้ากำนี้ใครฮู้แล้วเจ้าว่าตีไหนมีฮื้อบริการอะหยังจะได้เขาสามารถตรวจเช็คได้ก็ว่า
ครับ
มีจุดไหนใกล้ชุมชนไหนตีต้องไปใจบริการเพราะคิดว่าเรื่องของการรักษาเนี่ยมันมีหลายช่อยหลายแบบแต่ละประเภทการรักษาก็แตกต่างกันออกไป
อืม ค่ะ
จะได้ฮู้ตัวเจ้าเช็คได้ตังใดนะเจ้า
ตอนนี้นะคะไม่รู้ว่าสามารถ insert ภาพได้ไหมตอนนี้เราจะมี คิว อาร์ ที่ที่ทุกท่านสามารถที่จะใช้สแกนตอนนี้มันเป็นโลกเทคโนโลยีเนาะเราสามารถสแกนตรงนี้แล้วเราจะเห็นมันจะเป็นแมปแมปที่จะบอกว่าคลินิกเจ็ดประเภทของเราเนี่ย
เจ้า เจ้า เจ้า
อยู่ที่ใดบ้างตาม จี พีเอส
อืม
เลยค่ะเราก็จะรู้ว่าตอนนี้เราใกล้ที่ไหน
เจ้า
อ
แล้วถ้าแล้ว
อืม
ืม
เราอยากจะไปคลินิกที่ใกล้บ้านเนี่ยแผนที่ก็จะสามารถบอกเส้นทางไปให้เราได้เลย
อ่า
คุณผู้ชมครับ
อ่า
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาลองเนี่ยไปพร้อมๆกัน ผมเนี่ยไปตอยเลยนะครับ หลังจากที่สแกนแล้วนี่ขึ้นมาเลยครับว่าเราสามารถจะใช้บริการได้ตังใด
อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โอ้ นี่แวดตัวเฮานี่นักขนาดเลยครับ
เจ้า
คุณผู้ชมครับนี่
แถวนี้เยอะ
เนี่ย search ขึ้นมาอู้
เอ่อ อ๋อมันจะขึ้นเฮาก็กดไปได้เลยมั้งก่อครับนี่ไง
เจ้า
ค่ะแม่นค่ะ
สะดวกตรงไหน
นี่นี่นี่กดขึ้นไปแล้วเห็นไหมครับมียังสมายคลินิกทันตกรรมอันนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับอ่าคุณผู้ชมลองดูตรงนี้พอพอหลังจากที่สแกนไปแล้วมันจะขึ้นอย่างอี้ครับพอขึ้นหน้าจอที่คุณผู้ชมหันแล้วนี่เห็นนะครับขึ้นมาได้เลยเห็นนะครับเส้นทางต่างๆพรีเมียมจริงๆ
อืม เจ้า
พรีเมียมสุดๆขอบคุณหน่วยงานสปสชที่
เจ้าอันนี้จะว่าไปเที่ยวไปอย่างจะได้ก็มี
ที่เพราะฉะนั้นลบภาพเดิมๆนะครับคุณผู้ชมเปิดใจแล้วก็ลบภาพเดิมๆว่าสามสิบบาทโอ้โหคนมันนักมันหลายไปโรงยาตั้งแต่ตีห้ากว่าจะได้ยา
อืม
มาใช่แล้ว
เจ้าการรักษาได้คุณภาพ
นะครับตอนนี้เรามีการพัฒนาการดูแลพี่น้องประชาชนฮื้อฮื้อดีแล้วก็มากขึ้นแล้วก็สะดวกสบายแต่ท้ายสุดแล้วบ่อยากให้ผู้คนได้ใช้บริการดูแลสุขภาพของตัวเก่าให้ดีนะครับ
อืม เจ้า ดีกว่า <laughs> เจ้าอ่ะอยากจะให้ท่านได้ฝากถึงเรื่องของช่องทาง
เนาะ
เรื่องของการสแกน คิว อาร์ Code การเข้าถึงสิทธิ์รักษาพยาบาล สามสิบ บาทรักษากุฏิโดยบัตรประชาชนใบเดียวเราสามารถที่จะดูได้รายละเอียดช่องทางอะหยังจะได้และมีรายละเอียดอะหยังตีจะส่งเสริมสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยเจ้า
ค่ะ อ่าอย่างนี้นะคะเราถ้าหากว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะเริ่มไปที่ไหนใกล้ตัวเราที่ไหนอันดับแรกก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะหรือว่า จะโทรไปที่หนึ่งสามสามศูนย์
เจ้า
ครับ
เรามีสายด่วนสายตรงเนาะหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยสามารถถามได้ทุกโรคเลยถามท่านก็ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่แถวนี้นะและเราต้องการที่จะเข้ารับการรักษานี้นะคะถ้า ที่ใกล้ที่สุดของเราอยู่ที่ไหนหรือจะไปหาเราก็ได้ตอนนี้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตหนึ่งเนี่ยเราอยู่ที่ เราเช่าที่ชั้นสองค่ะอยู่ที่ไปรษณีย์ภาคห้า
เจ้า อื
ใกล้ๆตึก
ม
เอ ไอ เอ เราเราก็ไม่ได้ไกลกันนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
เจ้า เจ้า
อ๋อครับ
หรือว่าเว็บไซต์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ได้
เจ้า
ค่ะ
อืม
ครับ
ก็สามารถที่จะ walk in ได้ถ้าหากว่าเป็นปีน้องตีอยู่นอกเขตชานเมือง ก็ไปตตีศูนย์ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลในพื้นที่ได้
ค่ะ
หรือใกล้ตัวที่สุดเลย ปีน้องอสมสอบถาม
อสม
ข้อมูลเปิ้นได้ เพราะเปิ้นก็จะเป็นแหมหนึ่งตัวจ่วยดีๆที่จะให้ข้อมูล อีแม่เจ็บเมื่อยปวดเมื่อยใครไปนวดแผนไทย สามสิบ บาทตีไหนได้พ่องถามได้เช่นเดียวกันนะเจ้า
ถูกค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ต้องยินดีท่านนักๆเลยครับที่มาอู้มาจาแล้วก็ เปิดมิติใหม่นะครับการให้บริการสปสชหรือเอาที่คนไทยของรู้จักสุดก็คือสามสิบบาทสุขภาพดีทุกคนสามสิบบาทบริการแบบพรีเมียมนะครับวันนี้ต้องยินดีนักๆเลยครับยินดี
เจ้า แม่นเจ้า ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
เจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
แต่แต่มีทำหลายประเด็นนะครับเดี๋ยวมีโอกาสคงได้มาอู้มาจากับเฮาแหม
แม่นเจ้า
ทั้งเรื่องของการบริการการเดินทางไปโรงยาบางคนอาจจะบอกว่า
ถูกต้อง
บางคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงต้องเดินทางมีค่าใช้จ่ายต่างๆวันนี้เป็นมีข่าวดีลองไปดูในสปสชนะครับเดี๋ยวยั้งกัดกับเดี๋ยวช่วงหน้าปิ๊กมาจับตาพายุฤดูร้อนครับ
เจ้า แม่นแล้วเจ้า
อัปเดต อัปเดตกูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ